pandakookkook ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ อากาศร้อนจังเลย โอ๊ย โอ๊ย ไม่เจ็บไม่ใช่เรา เฮ้ย โอ๊ยร้อนร้อนร้อน โอ๊ย หาอะไรเย็นๆดีกว่า เฮ้ย นอน เฮ้ย ไม่ใช่ ต้องหาอะไรเย็นๆกิน แล้วก็อาบน้ำ ไปกินอะไรเย็นๆดีกว่า มีอะไรกินวะเนี่ย อันนี้อะไร หมากฝรั่ง ใครเอาแช่ตู้เย็นเนี่ย อันนี้ น้ำสมุนไพร น้ำตะไคร้หอมเหรอ อุ้ยสดชื่นเหมือนกันนะ ไม่เอาดีกว่า นี่ อันนี้ น้ำมะพร้าวเหรอ ไม่อ่ะ อุ้ย อันนี้อะไร กินนี่ดีกว่า ทำไมขมขม ไม่ work อะไรเนี่ย โห
A few moments later.
อาบน้ำดีกว่า นี่ ใช้นี่ดีกว่า สครับส้มสดวิซีผิวใส ก้อนแค่15 บาทเองเลิศมาก ใช้แทนสบู่ได้เลย เลิศมาก หอม ว้าว
โอ้ยส้มตำทำพิษโอ้ย ส้มตำทำพิษ ไม่น่ากินส้มตำเยอะเลยเราโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะออกแล้วโอ้ยโอ้ย ถึงห้องสักที วันนี้ห้องพี่กุ๊กนี่วันนี้ห้องเรา เข้าในห้องเลยหรือเปล่า โอ้ย ไหวแล้ว โอ้ย โอ้ยโทษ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  โอ้ยโอ้ยขาสั่นไปหมดแล้วทุกคนโอ้ย โอ้ยกว่าจะเสร็จพี่กุ๊ก
อะไร
โอ้ย ไม่คงไม่เข้าแล้วห้องน้ำอ่ะ
ทำไมอะคะ
ขอกางเกงในใหม่เลยแล้วกัน
เฮ้
ล้อเล่น
แล้วเข้ามาทำไมเล่านี่มันห้องกุ๊กกุ๊กนะ
ไม่ใช่ที่มันห้องพี่ต่างหากแล้วกุ๊กกุ๊กไม่ดูเลขห้องดีๆแล้ว
อ้าว
นั่นไงบอกแล้ว เข้าห้องผีเข้าห้องคนอื่นเขา
เดี๋ยวนะ
โอ้ย
แล้วเมื่อกี้เห็นอะไร
โอ้ ไม่รู้สิดำดำโคมโคมอะ
ผมมาสิ
ไม่ใช่ครับ <laughs> โอ้ยพี่กุ๊ก
เอาก็เข้าสิเนี่ยมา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 เข้าไปเลยโอ้ยหนาวหนาวหนาว
ไม่เข้าแล้วล่ะเหมือนขี้หดตดหายแล้วพี่กุ๊กกุ๊ก
อ้าวเหรอ
โอ้
โอ้ย
โหแล้วผมเปียกหมดนะ
โอ้ยเอาสิเดี๋ยวเป่าผมกันนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไร
เช็ดตัวให้แห้งก่อนสิก่อนเป่าผมอ่ะ
ไม่เป็นอะไรหรอกทำประจำ
เอาอะไรเป่าผมนะ
เอ้าก็ไดร์เป่าผมสิคะ คงไม่ใช่ปากเป่าหรอมั้ง
เอาตูดเป่าพี่กุ๊ก
ตูดมันจะไปเป่าได้ไง
เอาตูดพี่เองเป่าดังแป๊ดแป๊ดอะ
เป่าเหรอ
เออมันมาอีกรอบแล้วพี่ เดี๋ยวก่อนพี่กุ๊กกุ๊ก จะเสียบปลั๊กตัวยังเปียกอยู่เนี่ยอันตรายรู้ไหม
อุ้ยไม่เป็นอะไรหรอกทำประจำ
เดี๋ยวจะว่าไม่เตือน โอ้ย นั่นไง บอกแล้วไม่ทันขาดคำ ไฟดูดไฟดูดทำไงดีเนี่ย อ๋อ ช่วยด้วยช่วยด้วย กูโดนไฟดูดครับช่วยด้วยช่วยด้วยกูโดนไฟดูด
พี่กุ๊กเป็นไรลูกพี่กุ๊กพี่กุ๊กเป็นไรพี่กุ๊กเป็นไร
นี่คือวิธีที่ผิด วิธีที่ถูกต้องในการช่วยคนไฟดูดก็คือ หาของแห้งๆดึงเขาออกมาจากจุดที่เสียบปลั๊ก หรือไม่ก็ใช้การถีบเพื่อให้เขาหลุดออกจาก วงจรไฟฟ้า อ๋ออย่างนี้นี่เอง นี่ไง เท้าเราแห้งพอดีเลย พี่กุ๊กกุ๊กอย่าไปช่วยแล้วนะ เป็นไงบ้างพี่กุ๊กกุ๊ก
โอ้ยลูกเป็นไงบ้าง ไปไกลๆลูก ไปไป
โอ้
โอ้ยเป็นไงบ้างลูกโอ้
เดี๋ยวนะคะ
โดนไฟดูดฮะ
ทำไมไฟดูดแล้วมันปวดหลังเฉยเลยอะเมื่อกี้ภาพตัดอะ
แม่ก็เห็นอะไรแวบๆก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปคุยกันลูกไปนั่งก่อน
โอ้ย
อันตรายมั้งเนี่ย ไม่ค่อย
โอ้ย
ชำนาญเรื่องไฟของที่นี่ด้วยลูกว่าเป็นไงลูกเป็นไง โอ้โหผมเผ้าดูรกรุงรังยุ่งเหยิงหมดแล้วลูกเอ้ย
โอ้
เป็นไงบ้างพี่กุ๊กกุ๊กไฟดูดอะ
โอ้มันรู้สึกแบบจืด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 อย่างนี้เลยอะค่ะมันรู้สึกว่า ไฟฟ้าสถิตอยู่ในร่างกายมันเหมือนปีกาจู อย่างนี้เลยอะ
โหมันไม่ปิกาจูนะสิ เตือนแล้วไม่ฟังเห็นไหมล่ะ
แล้วเมื่อกี้อะไรที่มันกระเด็นมาแล้วหลังมันอย่างนี้ล่ะคะ
อ๋อเขาบอกไงว่าถ้าคนโดนไฟดูดอะ ให้ใช้ผ้าแห้งดึงออกมาหรือก็ใช้กิ่งไม้แห้งเขี่ยออกจากจุดที่ไฟดูดไงใช่
ผ้าแห้ง แล้วเมื่อกี้พี่ตะก้องใช้อะไรคะ
กิ่งไม้แห้ง
กิ่งไม้
โยนทิ้งไปแล้ว
ไม่เห็นมีกิ่งเลยแล้วลูกกิ่งไหนไม่รู้
กิ่งไม้เหรอ
โยนทิ้งไปแล้ว
เจอแต่เนี่ยเก่าๆเนี่ยไม่เห็นมีกิ่งสักอย่าง
ว้าย
ไอ้ไม่มีแล้วลูกไฟออกแล้ว
มันจะมีไฟฟ้าสถิตอยู่ข้างใน
ไม่มีแล้วลูก
เนี่ยมาดูสิคะตรงเนี้ย มันอาจจะมีไฟฟ้าสถิต
โอ้โห
โอ้
ลูก
โอเวอร์ โอเวอร์ แล้ว
over action แล้วลูก
โอเวอร์แล้วพี่กุ๊ก
ลูก over action ตื่นตื่น
เดี๋ยวเอากิ่งไม้เขี่ยเรานะพี่กุ๊ก
กิ่งไม้ไหน
นี่กิ่งไม้
อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้
ใช่นี่แหละ ลูกถีบ เต็มเต็มพี่กุ๊ก
แม่อุตส่าห์ไม่บอก
นี่แหละ เห็นไหมเตือนแล้วถ้าตัวเปียกอ่ะอย่าใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า
อ๋อ นั่นน่ะสิทีหลังนะคะจะไม่ใช้แบบนี้แล้วจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอ่ะโอ้ยดูสิหัวฟูหมดเลยอ่ะ แล้วจะเป็นหมันไหมเนี่ย
ไม่รู้สิ
เขาบอกว่าคนที่โดนไฟฟ้าช็อตจะเป็นหมัน
นั่นน่ะสิ
แต่นี่มันของเก่าเขาแล้วลูก
แต่
แฟนก็ไม่มีแล้วยังจะเป็นหมันอีก
ลูก ไม่มีลูกแน่เลยพี่กุ๊ก แต่ความจริงมีอีกวิธีหนึ่งนะพี่กุ๊กเวลาคนโดนไฟดูดอ่ะ
อะไรคะ
เขาให้ไปลงเบรกเกอร์หรือว่าคัทเอาท์เพื่อตัดวงจรไฟฟ้าในบ้าน
อ๋อ ใช่ต้องปิดไฟ
ใช่
โอ้ใช่ใช่ใช่แต่ไอ้วิธีเอากิ่งไม้หรือเท้าเขี่ยเนี่ยไม่ไหวเลยนะคะคืออาจจะหัวฟาดได้เลยนะ
เออใช่แต่
อืม
วินาทีนั้นอ่ะ
อืม
ก็ยังดีกว่าโดนไฟดูดตายนะพี่กุ๊ก
อืม อืมก็ดีค่ะแต่ว่าหลังจากนี้พาไปหาหมอ
อืม
กระดูกด้วยนะ
ไม่ใช่หรอกพี่กุ๊ก เมื่อกี้ ตอนถีบอะพี่กุ๊ก อย่าบอกใครนะความแค้นส่วนตัวล้วนๆ